สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว kewarin ปาราช โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำริด เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงานนะคะ เป็นผู้ดูแลผู้พิการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางขวัญเงินรอดตลอด หน้าที่ต้องรับผิดชอบ คืองานบริการทั่วไป เช่นทำความสะอาดภายในและภายนอก ภายในอาคารรพสตน้ำริดและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน ผู้มารับบริการและมาติดต่อประสานงาน
ในส่วนของการทำงานของพนักงานทำความสะอาด จะมีหน้าที่หลักๆ ที่ทำเป็นประจำคือ การทำความสะอาดบริเวณรอบๆรพสต ทั้งภายในและนอกอาคาร หรือถ้ามีกิจกรรมใดเกิดขึ้นในรพสต พนักงานทำความสะอาดก็จะอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มารับบริการค่ะ ในด้านของอนาคตนะคะ เป้าหมายการพัฒนาศักยภาพการทำงาน หน่วยงานของเราเนี่ยก็จะผลักดันให้คนพิการได้พัฒนาศักยภาพในการทำงานด้านสุขภาพเนาะ เช่น การวัดความดันผู้ป่วยที่บ้าน การเรียนรู้เรื่องการช่วยจัดยารักษาโรคค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนนะคนพิการอาจจะทำงานแค่เพียงส่วนที่ได้รับมอบหมายเท่านั้น แต่ปัจจุบันสามารถเรียนรู้งานด้านสุขภาพเพิ่มเติม จนสามารถเป็นผู้ช่วยให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้ค่ะ พัฒนาการด้านการทำงานและสุขภาวะของคนพิการค่ะ ในหัวข้อที่ 1 งานที่คนพิการทำเกิดประโยชน์อะไรกับองค์กร เมื่อหน่วยงานได้จ้างงานคนพิการเข้ามาในตำแหน่งพนักงานทำความสะอาด ก็จะสามารถทำให้ลดภาระค่าใช้จ่ายในการจ้างงานในตำแหน่งนั้นๆได้ค่ะ อีกทั้งคนพิการที่ได้รับการจ้างงานมีความพร้อม ความสามารถ ความทุ่มเท และมีจิตอาสาในการทำงานเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งช่วยงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายค่ะ เช่น การอำนวยความสะดวกในงานบริการผู้ป่วย ช่วยวัดความดัน ชั่งน้ำหนัก ทำให้หน่วยงานได้รับประโยชน์ รวมถึงประชาชนที่มารับบริการ ได้รับบริการที่ดีและรวดเร็วค่ะ และในส่วนที่ 2 งานที่คนพิการทำเกิดประโยชน์อะไรกับชุมชนและสังคม คนพิการที่ได้รับการจ้างงานในหน่วยงานรพสต เกิดการเรียนรู้การทำงานด้านสุขภาพที่หลากหลายมากขึ้น ทำให้คนพิการได้รับประสบการณ์จากการมีส่วนร่วมในการทำงาน ซึ่งทางหน่วยบริการเห็นว่าผู้พิการเป็นบุคคลที่สร้างประโยชน์ให้หน่วยบริการได้อย่างมาก ทำให้ประชาชนที่มารับบริการ ได้รับบริการในสถานที่ที่สะอาดและได้มาตรฐาน และมีความปลอดภัย อีกทั้งยังช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้ผู้มารับบริการอีกด้วย พัฒนาการด้านการทำงานและสุขภาวะของคนพิการในหัวข้อที่ 3 ค่ะ การเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมสุขภาพ เมื่อคนพิการในหน่วยงานได้เข้าร่วมกิจกรรม 90 วัน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านสุขภาพ ช่วยเสริมสร้างสุขภาพของผู้พิการ ทำให้ผู้พิการได้ออกกำลังกายมากขึ้น ได้นอนพักผ่อนที่เพียงพอ เลือกรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ และทั้งหมดที่กล่าวมาทำให้ผู้พิการมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ ในหัวข้อที่ 4 ค่ะ การเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจและอาชีพเสริม จากงานประจำที่ผู้พิการได้ทำนะคะ ก็ยังมีอาชีพเสริม ช่วยสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางค่ะ ทำให้คุณภาพชีวิตของครอบครัวผู้พิการดีขึ้น สามารถดูแลครอบครัวได้ ทางหน่วยงานได้สนับสนุนให้คนพิการได้รับการจ้างงาน ประกอบอาชีพเสริมตามศักยภาพของตนเองค่ะ เช่น การรับจ้างทำสวนในวันหยุด การปลูกผักปลอดสารพิษ ถ้าเหลือก็นำไปขายที่ตลาด พร้อมทั้งกำหนดให้ออมเงินประจำทุกสิ้นเดือน โดยจะออมเดือนละ 500 บาทค่ะ
ในปีนี้ดิฉันได้เข้าร่วมกิจกรรมโมเดลวันละ10 บาท เพื่อให้ผู้พิการคนอื่นได้มีโอกาสทำงานและมีชีวิตที่ดีเหมือนดิฉันค่ะ ขอขอบคุณบริษัทแฟบเอสเพสจำกัดที่ให้โอกาส ดิฉันมีงานทำ ขอบคุณค่ะ